รู้ไหมครับในโลกใบนี้ถูกบัญญัติเอาไว้ว่ามีทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน โรคภัยไข้เจ็บ แต่ผมคิดว่ามันคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน อาการที่ลิงก์มาแค่ สิบ ตัวครับ ที่เราเรียกว่า Hallmarks of Aging ซึ่งในร่างกายของคนเราเนี่ยจะมี Hallmarks of Aging ที่เป็น indication ของระบบที่มันเชื่อมกันมากกว่าที่เราคิด เขาก็เรียกว่า system biology มันเชื่อมกันมากเลยหลากหลายอย่าง มันไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ปัญหาปัจจุบันคืออะไรรู้ไหมครับ ปวดหัวไปหาหมอหัวครับ ปวดท้องไปหาหมอท้อง ปวดขาไปหาหมอขา คิดว่ามันเป็นมันมันแยกเป็นไซโล จริงๆไม่ใช่ มันเชื่อมกันหมด ปัจจุบันเนี่ย based on geolocation ไม่พอนะ ปวดหัวไปหาหมอหัวปวดปวดขาไปหาหมอขา ปวดท้องไปหาหมอท้อง ไปหาปุ๊บกดอาการ เราคิดว่าฉันหายแล้ว ไม่ใช่เลย กดอาการเฉยๆ เพราะมันไม่ได้กลับไปแก้ที่ root cause ของมันคือ สิบ ตัวเนี่ย Hallmarks of Aging ที่จะ lead ไปสู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน โรค Bitkub Summit สองพันยี่สิบห้า มหกรรมการลงทุนสุขภาพเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต ภายใต้แนวคิด Gateway to the Future เปิดประตูเทคโนโลยีและการลงทุนสู่โลกอนาคต ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับ